อาจจะเรากดถ่ายแล้วโอเคตอนนี้ก็เรามา part สองกันนะครับผม part สองตอนนี้เราก็บอกว่าจะไปขุดอุโมงค์ตามสัญญากันนะครับโอเคครับเออแต่
ครั้งนี้กดกดอัดแล้วนะครั้งนี้ไม่ลืมแล้วนะ
โอเค
ยังเนี่ยเข้าเซิร์ฟยัง
เข้าเกมแป๊บ แล้วเบสอ่ะ
เบสไม่รู้อ่ะไม่พูดเลยอ่ะ เราอัดแทนอยู่เนี่ย
สงสัยมันสงสัยมันอ้าปากค้างตึงอยู่มั้ง
พอเข้าแล้วเอาแล้ว จะอ๋อเผลอฆ่าไป กินเนื้อซอมบี้ก็ได้อยู่นิ่งอยู่นิ่ง เบด เบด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  เฮ้ยเบดหาย ที พี ที พี มาหาเรา เฮ้ยเปิดไมค์ดิพี่
ปอน
เออ กี้ทำไรอ่ะ ยืมเหล็กแป๊บ
โอเคแล้วก็
เออเข้าไปแล้วมั้ง
เฮ้ยขอขอสามอันขอสามอัน
พูดคำเดียวว่าเลยเปล่าไม่ได้เลยนะ
โอเคนะครับมามามาไปขุดหินกัน ป่าป่าป่า
ไม่ไม่ช่วยคนชินไล่ก่อน
ไปไปไปขุดหินไปขุดหินไปขุดเลยก่อนเลย จะได้ขุด diamond ได้
โชคดีที่เขาถึงผู้เกมรูของไม่หายไว้นะ
เฮ้ยอย่าเกมรูดิ
มามามาไปขุดหินกัน แล้วจะบังทำไม
ต้องขอขออนุญาตอะไรหน่อยนะ
มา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 
เดี๋ยว
ไปขุดตรงไหนอะ
ตรงนี้ตามลงมาตามลงมา
ตรงไหนอ้าวโดน skeleton ยิง ไปกินแล้วถูกใครฆ่าวะ
ไม่รู้อ่ะใครวะ ใครไม่รู้เลย
ใครวะคนที่ชื่อปอน
ตามมาตามมา
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกห้ามบอกอย่าบอกอย่าบอกห้ามบอกห้ามบอก
ใช่ไหม ปอนค่ะปอนค่ะ เดี๋ยวมันเนียนมามามาไปอุโมงค์ไปอุโมงค์ ใช่เหรอตรงนี้เหรอ
ก็ลืมไป
เอ้ยโทษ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 
โอ้
เอ้ยเจอถ่านแล้ว
ยิปเปอร์
เออ
ขุดโคขุดโค อย่าเป็นคนไม่เอาฐานเฮ้ยลืมลืมเอาที่ขุดมา
ก็ขุดถ่านเพื่อจะได้เผาอะไรไงไม่ต้องจะได้ไม่ต้องใช้ไม้
ลืมลืมลืมที่ขุด
โอเคเรามาคุยกัน
จะทำแบบแบบแบบเป็นหินเลย
เอาไหมใครใครมีไฟบ้างใครมีไฟ
แบบเล็กไม่อยากใช้ ไม่รู้
ไม่มีอะไร
อันนี้ไปบ้านก่อน
เดี๋ยวขอเตรียมไม้ไปก่อนขอไปด้วยเผื่อจำเป็น
เตรียมไม้เตรียมแท่งไม้ก่อน
เตรียมแท่งไม้กับเตรียมแล้วก็หิน
เตรียม
เตรียมแกะ
เรามีที่ขุดเหล็ก
เอาแกะไปด้วยแล้วกัน แล้วบอกนั้นนายด้วยนายด้วยเหล็กจากกล่องมา ไอ้เชี่ยแม่ง เหล็กเรานะเว้ย
เฮ้ยอย่ากดอย่ากด เฮ้ยใครก็ได้มาปักท็อตทีดิ
มีด้วยนะ
ตอนนี้มันเร่งทำทอสอยู่
เล่นอย่างนี้กูฆ่านะ
คือ น่ากลัวจุง
ตอนนอกกูไหนวะเว้ย
โอเคเราได้ทอสมาแล้ว เราจะจุด
แบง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 
เราจะจุดทางกัน
แล้วเบนมันไม่ไปขายวะหลังบ้านอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ทำอะไรตอนขวาละ
มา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 เข้าอุโมงค์นี้เลย
แหลกเหรอ
แต่ที่ช่วยเหลือคนท้องห่วงเล่น
มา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 
พูดแล้วไม่ฟังมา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 
เดี๋ยวขอกดเอ้ยไม่เห็นเหล็กเป็นคนไม่เอาฐานนะ
เอาแชมป์อยู่นะ
สงทางกับพวกแกแล้ว
ฮะ แค่ขโมยแค่ขโมยเหล็กเนี่ยนะ ต้องใช้เป็นส่วนร่วมดิ
เก็บเหล็กเอาสารเก็บเหล็กไว้อย่างดี
เนี่ยเพชรเดี๋ยวหาใหม่ได้
เดี๋ยวมาขโมย
เออไปไปมามา
ขี้งอน
ถ้าเจอเพลเราไม่แบ่งเลย
ปอนเรามีอะไรจะบอก ไอแชมป์อยู่ปอเดียวกับเองแหละ
อยากรู้ทำไมมึงไม่ขายมันไปหกร้อย
จบปะ
เดี๋ยวนะถ้าเจอไดมอนด์นั่งไม่แบ่งเลยโอ้ยเราเลย
ไปได้ไปได้ ไปไปไปอีกถ้ำเถอะ
สี่ร้อยก็ได้มั้งเออสี่ร้อยแหละแบบมึงสองร้อย
เอาหินไปด้วย
เท่ากับเท่ากับ
เผื่อเจอลาวาไปถ้ำอุโมงค์ลึกๆเลย อุโมงค์ลึกกว่านี้
เฮ้ยเรามีโคแล้วเรามีโพเรามี เรามีทั้งหลายอันอ่ะโค
เขาเรียกโคอะไรเขาเรียกถ่าน
เออเขาเรียกโคแหละโคภาษาอังกฤษ
ปะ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 ใครมีอาหารบ้าง
ไม่รู้
โอเคเราจะไปโอ้โห Enderman ใครตีใครตี Enderman วะ
มาเจอเรา
Enderman อ้าปากบ่อเลย
เจอเราเจอเรา
โว้ยแล้วแมน จะคิวไม่จะเก็บคิวไม่หน่อย
มาเอามาเอามาเอาที่คุณเหล็กเอาไป
อะไรไปนึงทำทางทำทางก่อน
โอ้ยืมก็ไม่ได้
อุปกรณ์ ไปเร็วดิ
ก็ไปดิ
สอง สามคนสองคนสามคนนี่มันยากจริงเลย ใครมีอาหารบ้าง
จริงดิ ไม่รู้
มาฆ่าไก่ดีกว่า ปลูกฟาร์มเลย
เออปลูกฟาร์มปลูกฟาร์ม
อะไรนะ
คนฟาร์มแดก
เฮ้ยอาหารหมดอ่ะ
อาหารเราก็หมดแล้วอ่ะ
เก็บของใส่ในกล่องแล้วขัดแล้วก็โดดลงลาวาตายซะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เรา
กลัวคนโดอ่ะ
เราจะใช้วิธีโกงสักนิดนึงนะครับผม เราจะเก็บของให้หมดแล้วทับคิวนะครับ
ขี้โกงอ่ะทับคิวลงลาวาก็ได้อ่ะ
เออทับ
เฮ้ยนี่กองแล้วนะเว้ย
มามาเร็วเร็ว เอ้ยที่ขุดหินเรานะ
เดี๋ยวเมื่อ
ที่ขุดหินเรานะ
โอ้ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกเจอไก่แล้วอีกหนึ่งตัว
นี่เหมือนเลย หน้ากาก
เฮ้ย
เราตกลาวาดีกว่า
เกลียดหรอกพี่พี่แค่กินทำอย่างนี้เลยอ่ะพี่แหละไปจมน้ำอ่ะ
โอ้ยเจอ ไหนลาวาอยู่ไหนวะ
ที่กูมีแต่กูอยากได้เรื่อง
เดี๋ยวลงทาง
อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
ลาวาอยู่ไหนอะลาวาอยู่ไหน
บ้านอยู่
เออลูกอมอ่ะระเบิด
บ้าน
อ๋อนี่ไง
ระเบิดลูกอมอ่ะ
อ่า
นั่นแหละเขาอยาก
ตายดีกว่า เย่
เอาหลงทาง
หลงทางไรบ้านก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
เอาเลย
ที่เรียนสี่ร้อยเลย
ของเรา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 
เนี่ยเราเจอถ้ำอีกแล้ว ถ้ำแถวบ้านก็มีนี่หว่าพวกเราก็ไม่ลงกันเนาะ นี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงหาอาหารกันก่อนไหมอ่ะ เออจริงดิไปไปไปถ้ำก่อนดีกว่า
หนึ่ง
เนี่ยถ้ำยาวเลย เฮ้ยระวังช็อต
ลาวา
ไปเล่นอยู่ไหนกันเนี่ย
เนี่ยนะ
อยู่ถ้ำ
จะแน่นอนเลย
ทำไหนวะ
เดี๋ยวขุด
ข้ามแถวแถวบ้านเลยอะ ใกล้บ้านมากเลยอะ
เครดิตเยอะมึงมึงเนี่ยไปดูดิคนนี้แหละ เออขายหกร้อยเออ
เล็ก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 
เออ
เอาไปแบ่งกันก็ได้
เจ็ดบาท
เนาะ
เจ๊บาเหรอ
เนาะโคตรแบงเนาะ
อ้าวมีลาวาด้วย
เฮ้ย ว่าไงครับพี่
อ้า
ไปผมเด็ก
โดนลาวาลาวาโดนเราเราโดนลาวาจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่มีน้ำนะ
เติมได้บอกด่วน
เอาเจอ เอาทอสมาให้เรา
แปะเลยแปะแปะแปะ
เอาไป
ไปเมื่อกี้ที่เราเดินมาเราเห็น มา
เราเราเอาไปสอง
ทางทางตันแล้ว
ใครเป็นคนไม่เอาถ่านอ่ะ
อันเอาไป
เราเราเห็นมันมีผ่านอยู่ทางนึงอะลึกด้วย ปักปักทอส
ไงมันมีทางนึงอยู่
อันนี้ ไม่เอาถ่านกันอีกเป็นคนไม่เอาถ่านกันเลย
เดี๋ยวก่อนเราให้เจออีกทางนึงไปหาอีกทางดีกว่า
เออเขาเพิ่งซื้อ
นี่ไงอีกทางนึงข้างหลังเราเนี่ยแหละ
เหมือนคุณตอนหนึ่ง
แล้วเรามันมีสองทางอะ
ไปดู
ทางนี้อย่าไปเลย
ทางนี้มันลึก
เขาขายอาหาร
ทางนี้ก่อนนะทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
ทางนี้ก่อน
แปะแปะแปะ
อ่าเจอทาง
ที่กูเดินเนี่ย
โอ้ย จะเป็นทาง
ตายไหมตายกันไหม
ตายดิ
ตายเกือบเกือบตายเกือบตาย
แล้วจะกระโดดลงไปทำไม
ก็ไม่บอกกันแล้ว
ก็เองเดินกระโดดเลยอะยังไม่ทันได้บอกเลย
เล็ก
เอ๊ะ
เหล็ก
มีใครอยู่ข้างบนไหม
เราไงเราอยู่ข้างบน
ช่วยส่งความหินมาให้หน่อยช่วยส่งช่วยส่งช่วยส่งหินมาให้หน่อย
ไปเดี๋ยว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 เรากำลังทำทางอยู่
โอ้ไปกินเกือบเกือบตายอ่ะเหลือสี่หัวใจอ่ะ
ข้างบนนี้ยังมี
ยังมีอันนึงยังมันยังมีอีกด้านล่างหนึ่งนี่
ไม่มีแล้ว
อีกด้านล่างหนึ่งมันเชื่อมต่อตรงนี้อ่ะ
แล้วนี่เราทำทางอยู่
เออทำทางอยู่
เคเค
เฮ้ยไปดีแคมป์
นี่ทำทางเรียบร้อยขึ้นอ้าว
อ่ะอ่ะจะ
นี่
นี่มันยาวยังเนี่ยอัดอัดยาวยังเนี่ยลืมไปเลย
อัดยาวยังอัดยาวยัง
ไม่รู้มันไม่บอกของเรา กี่นาทีแล้วดูนะ
ไม่รู้อ่ะปาลงไปทำมัน
ทางนี้หมดแล้ว
ทางตันเหรอ
ทำหมดแล้ว
ทางนี้เราสำรวจหมดแล้ว
เงา
ไปมันเผาเหล็กแป๊บ
โอ้โหอุตส่าห์ทำหินต่อตัว
เรามีเหล็กห้าอัน
ป้าป้าไปจบ part กัน วันนี้ไม่ค่อยได้แล้ว
ขายรหัสได้แล้ว
เราเป็นคน เป็นคนยังไงอ่ะเดี๋ยวก็ part หน้าค่อยไปหาถ้ำใหม่ครับอันนี้โคตรไม่เหมาะ
เฮ้ย เป็นคนไม่อาถรรพ์กันอีกแล้ว
โอ้โหมาที่นี่
ลงทางลงทาง
ต้นไม้
เราดูคน
ไปนึงไปนึงตอนคืนแล้วตอนคืนแล้วไปนึงอันนี้อีกคืนนึงปะไปขุดกันยังไม่ตอนเช้ายังไม่ตอนเช้าค่อยขึ้นมาตอนเช้ามายังมีเวลาอยู่
ดี เรายังไม่
ไปหาถ้ำกัน
มาทำทางข้างบนเองนะ
เฮ้ยจบ part ยังเนี่ยเราว่ายาวไปแล้วเนี่ย
ยัง ยังไม่ยาวไม่ยาวยังไม่ยาว
กี่นาทีแล้ว
ไม่รู้ยังไม่เช้าเลย หรือว่านี้จะจะเช้า
ยี่สิบกว่านาทีแล้วมั้ง
โอ้ยไม่ถึง มาค่ะ
ยังไงเราก็อัพเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
ใครใช้เบดี้แคม
เดี๋ยวนะ เอาเหล็กไปคาบักเก็ตก่อนนะ
โอเคเราจะจบ part ไปเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวค่อยไปหาทำใหม่เนาะ ปะปะเอ้าทำไมต้นไม้เกิดหน้าบ้านเราอะ
เราเนี่ยทำ
บ้า
เอาทำเอ้ยอ๋อมันใหม่ต้นไม้เนี่ย
โอเค
ทำ
จบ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 